กระบะแคปยกสูงเข้ามาอีกหนึ่งคันครับคุณผู้ชมคันนี้เป็นรถบ้านแท้เลยนะฮะรถบ้านแท้มือเดียวเกียร์กระปุกเลขไมล์แค่ 88,000 โลไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอน 100% นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูภายในนะให้ไปดูภายในว่าไอ้พวกใบศูนย์ service เนี่ยมันมีอยู่ภายในตัวรถไมล์ 88,000 ไมล์แท้ๆเลยแล้วราคาไม่แรงนะฮะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 479,000 เท่านั้นดอกเบี้ยพิเศษ 2.99 หมดเขตสิ้นเดือนนี้วันนี้ผมถ่ายคลิปวันที่ 7 มิถุนายนนะ แคมเปญดอกเบี้ย 2.99 เนี่ยตลอดอายุสัญญา 7 ปีหมดเขตสิ้นเดือนมิถุนาเท่านั้น 30 มิถุนายนนะครับทำให้ตัวรถคันนี้ 479,000 ซึ่งมันถูกอยู่แล้วนะครับผ่อนถูกไปกว่าเดิมอีกผ่อนแค่ 7,900 บาทเท่านั้นนะครับวันนี้ผ่อนแค่ 7,900 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะผ่อนอย่างก็รถเก๋งเลยเนี่ยเอาติดพวกเอาติดปี 17เนี่ยผ่อน 7,900 เหมือนกันกระบะแคปยกสูงผ่อน 7,900 เหมือนกันนะครับบอกเลยว่าสดมากสภาพนะครับเดิมๆเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะเปิดประตูไว้ด้วย สดๆร้อนๆนะครับนี่ไอใบเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับล่าสุดที่ไมล์ 85,000 โลนะครับอันนี้คือล่าสุดแล้วนะครับ 85,000 โลแล้วดูตัวเลขไมล์ตอนนี้นะครับ 88,000 โลเพิ่งวิ่งมา 3,000 จากตอนเข้าศูนย์นะครับเนี่ยใบต่างๆนะอยู่ครบถ้วนหมดเลยตั้งแต่หมื่นโลแรกเลยนะ เนี่ยอันนี้ 50,000 นะครับอันนี้ 50,000 อันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อน เปิดก่อน อันนี้ตอน 30,000 เนี่ยเข้าศูนย์เช็คระยะอะไรต่างๆมาหมดเลยนะครับรถบ้านมือเดียวสำเนาอยู่นี่ นะฮะให้ดูละเอียดละเอียดนะครับนี่ลำดับที่1นะครับรถบ้านมือเดียวเลย สวยนะคุณผู้ชมคันนี้แล้วก็สดมากไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตัดต่อกอไม้ไม่มีนะฮะรถมาจากศูนย์อีซูซุเลยนะครับเลขทะเบียนเนี่ยมันเป็นเลขทะเบียนระยองอยู่นะครับเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนไปกรุงเทพให้เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เลขทะเบียนนี้นะครับฝากด้วย นะครับสนใจก็ดูคลิปต่อให้จบเลยนะครับสำหรับตัวรถคันนี้ให้ดูสภาพสดๆยังไม่ได้ปรับสภาพน้ำยังไม่ได้ล้างเลยยังไม่ได้โดนน้ำเลยฝุ่นคลึกเลยจะได้เห็นชัดๆนะครับว่าตัวรถเนี่ยสวยเดิมขนาดไหนนะครับเวลาเข้ามาเนี่ยจะได้ไม่ต้องกังวลกันนะครับไมล์ 88,000 โลราคา 479,000 บาทผ่อนงวดละ 7,900 รับชมคลิปต่อให้จบเลยครับใครสนใจ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมบิวเพชรยนต์นะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่1คันมาให้รับชมกันนะฮะสำหรับพี่ๆสาวกรถกระบะนะครับคันนี้นะฮะเป็นรถกระบะแคปยกสูงนะครับเป็นเกียร์กระปุกนะฮะและผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับเป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับเพิ่งเข้ามาถึงร้านนะฮะวันนี้ผมถ่ายคลิป วันที่ 7 มิถุนายนนะครับเช้าๆเลย 7 โมงเช้ารีบมารีวิวให้พี่ๆ FC ได้ดูกันก่อนเลยนะครับเพราะว่าอยาก รถสวยนะครับรถสวยอยากให้พี่ๆ FC ช่องผมนะ ได้ชมก่อนนะครับเผื่อใครสนใจจะได้รีบจับรีบจองนะครับบอกเลยว่าสดมากคันนี้เดี๋ยวจะให้ดูสภาพรถสดๆที่เข้ามาถึงร้านนะครับว่าสภาพเป็นยังไงมีตำหนิติเตียนอะไรตรงไหนไหมที่จะต้องปรับปรุงและแก้ไขนะครับแต่ผมบอกเลยนะว่าคันนี้สวยและคุ้มมากคุ้มตรงไหนรู้ไหมฮะเลขไมล์ครับ คันนี้เลขไมล์แค่ 88,000 โลเท่านั้นนะครับเป็น Isuzu D-Max 1.9Z นะครับได้เป็นรถปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 ไปเลยนะฮะได้รถใหม่ๆด้วยและไมล์แค่ 88,000 โลเท่านั้นคุณผู้ชม คุ้มมากนะครับแล้วอย่าตกใจไมล์น้อยจะแพง บอกเลยนะว่าถูกมากคันนี้นะฮะไมล์แค่ 88,000 ราคาเราขายอยู่ที่ 479,000 บาท นะครับราคาไม่ถึง 500,000 479,000 บาทนะฮะช่วงนี้นะครับเดือนมิถุนายนเนี่ยมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษด้วยดอกเบี้ยพิเศษ 2.99 ตลอดอายุสัญญา 7 ปีนะครับจะทำให้ตัวรถคันนี้นะครับผ่อนแบบฟรีดาวน์นะเราไม่พูดถึงเรื่องเงินดาวน์นะครับเอาแค่ฟรีดาวน์ก่อนเลยนะออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทผ่อนอยู่แค่ 7,900 บาทเท่านั้น นะฮะฟังดูแล้วเป็นไงฮะฟังดูแล้วคุ้มมากเลยนะผ่อนแค่ 7,900 บาทเท่านั้นพี่ๆครับ จัดว่าเด็ดและแจ่มมากเลขไมล์แค่ 88,000 โลผ่อนแค่ 7,900 ผ่อนอย่างกับรถเก๋งเลย นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะรายละเอียดรอบตัวรถจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวพาไปรับชมก่อนเลย นะครับไฟหน้าแน่นอนนะครับโคมไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะฮะยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ <coughs> ยังไม่ได้ปรับสภาพไฟก็จะมีแบบขุ่นๆนิดนึงนะเดี๋ยวเราขัดไฟขัดสีฉวีวรรณก็จบเลยนะครับสภาพเบื้องต้นเนี่ยที่ผมดูด้านหน้าตัวรถเนี่ยนอกจากริ้วรอยบ้างเล็กน้อยแล้วแทบจะไม่มีอะไรให้มีตำหนิเลยนะครับสำหรับตัวเลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับเนี่ยมีกระเทาะนิดนึงนะในส่วนของกันชนด้านหน้า นะครับก็ตามสภาพเพราะว่า รถเนี่ยด้านหน้าเนี่ยมันจะโดนรอยสะเก็ดหินอยู่แล้วนะครับแต่ถือว่าน้อยมากเลยนะคันนี้ถือว่าน้อยนะน้อยมากเลยนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีติดมาให้นะครับได้ตัวรถเป็นสีขาวแบบนี้เลยกระจังหน้าโครเมียม2เส้นนะฮะโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางทะเบียนได้เลขทะเบียนนี้ ขออภัยทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปกรุงเทพเลขทะเบียนเนี่ยจะไม่ใช่เลขทะเบียนนี้นะครับรถคันนี้ประวัติศูนย์ตรงนะผมขออนุญาตสงวนลิขสิทธิ์ไว้นิดนึงดูป้ายทะเบียนแหล่งที่มานะครับปกติเนี่ยจะไม่บอกนะว่า มันเป็นความลับนะเอาจริงๆอะนะครับแต่ผมบอกเลยว่ารถมันออกมาจากศูนย์นะครับมันออกมาจากศูนย์เลยคันนี้นะครับประวัติศูนย์ตรงนะครับสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับคันนี้ไมล์แค่ 88,000 โลเท่านั้นแล้วราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับบอกเลยว่าถูกที่สุดณปัจจุบันและสำหรับกระบะแคปยกสูงนะครับล้อฝั่งนี้มีปัญหานิดนึงนะครับน่าจะเปลี่ยนเป็นยางอะไหล่มานะครับผมรู้สึกว่านี่จะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวพาเดินมาดูนิดนึงนี่ล้อแม็กอยู่ด้านหลังนะครับน่าจะมียางรั่วยางซึมยางแตกอะไรกันมาสักอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเดี๋ยวใส่คืนให้นะครับเพราะว่ายางเนี่ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่ทั้ง4เส้นนะครับยางต้องเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยเพราะว่า ดูแล้วสภาพไม่ค่อยดีและยางน่าจะไม่เคยได้เปลี่ยนมาตั้งแต่ออกจากป้ายแดงมานะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตรงนี้สบายใจได้จบๆไปดูผิวพรรณตัวรถต่อเลยนะครับโคมไฟหน้าฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับมีแค่ฝุ่นเฉยๆนะฮะไม่มีแตกลายงาอะไรเลยนะครับโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light นะครับผิวพรรณตัวรถสวยงามนะครับไม่มีรอยฝากระโปรงเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดดูนะแต่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีงานสีมานะครับดูจากผิวพรรณแล้วนะดูจากรอยคลื่นรอยสะท้อนแสงนะเดี๋ยวมาดูหัวน็อตกันอีกทีหนึ่งท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูท้ายคลิปว่ามีอะไรไหมหัวนงหัวน็อตมีขยับไหมนะครับแต่รถของเพชรยนต์ทุกคันนะครับคัดโครงสร้างเกรด A เข้ามาขายนะคุณผู้ชมบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับถ้าเจอนะครับซื้อคืน 100% นะฮะกับไมค์ตัดต่ออะไรพวกนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับมาดูต่อ นะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อนี่นะครับสภาพเดิมๆรถเนี่ยเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างอะไรเลยนะฮะต้องขออภัยด้วยนะที่มันมีฝุ่นนะครับอยากให้เห็นสภาพสดๆเดิมๆนะครับเวลาซื้อรถเนี่ยจะได้เห็นนะว่า มาเดิมๆเนี่ยมันช้ำหรือเปล่านะครับรถสวยเนี่ยใครก็ทำได้แต่รถเดิมๆเนี่ยยากที่จะได้เห็นกันนะผมพูดถูกไหมปกติเขาก็ถ่ายกันให้เห็นแต่รถสวยๆรถสวยๆนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย รถสวยๆรถสวยๆถามว่าแล้วตอนมาเห็นไหมว่ามันเป็นอะไรมานะฮะวันนี้เห็นแล้วนะครับวันนี้ถ่ายให้ดูเห็นเลยเนี่ยมาถึงสภาพแบบนี้เลยนะครับมีแค่ฝุ่นนะเนี่ย มีรอยนิดนึงตรงนี้นะครับเนี่ยจะต้องเก็บงานนะครับริ้วรอยตรงนี้กันชนด้านหน้าเนี่ยต้องเก็บนะครับ แก้มตรงนี้เดี๋ยวจะต้องลูบสีตรงนี้นิดนึงนะครับเนี่ยที่มันกระเทาะออกไปนะครับแก้มก็บางๆเดิมๆนะฮะ แก้มก็เดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับกระจกมองข้างนะครับนี่มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นสีขาวนะครับกับตรงประตูนะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับไม่มีบุบไม่มีบุ๋มอะไรมือเปิดได้เป็นโครเมียมพร้อมกับกันรอยมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับกระจกนะครับเดิมแท้ทุกบานแล้วก็ติดฟิล์มแบบ80มาให้เลยดูความมืดความทึบแล้วนะครับบานหน้าน่าจะเป็น60นะยังเห็นอยู่อันนี้ป้ายแผ่นขาวๆนี่แผ่น รถเข้าใหม่รอล้างคันที่7นะครับมีคิวอยู่คันนี้เป็นคันที่7ผมเลยหยิบมารีวิวก่อนนะครับเนี่ยเดิมๆเลยนะกันศาสตร์มีให้ทั้ง4มุมเลยนะครับประตูคู่หน้านะครับประตูแคปคู่หลังนะครับเป็นแคปยกสูงนะฮะเจ้าของเดิมเขาติดสติกเกอร์ 4x4 มานะครับแต่บอกก่อนนะคันนี้ไม่ใช่ 4x4 นะครับ 4x4 ไม่ได้ราคานี้นะครับ 4x4 แพงนะครับแล้วก็ออกยากด้วยนะ เหลี่ยมสันประตูต่างๆคมชัดนี่ mark สี mark โรงงานยังอยู่เลยหัวน็อตนะครับไม่เคยขยับนะเดิมๆเลยเปิดแคปให้ดูนิดนึง นะครับด้านหลังดูที่เสาซีก่อนเลยนะครับหัวน็อตคมกริบนะฮะไม่เคยขยับนะครับหัวน็อตประตูไม่เคยขยับมานะครับคมคมกริบกริบแบบนี้จัดว่าสวยเบาะด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังนะครับไม่ฉีกไม่ขาดนี่สภาพรถเดิมๆเลยคุณผู้ชมจัดว่าเนียนมากนะครับเนียนมาก นะรถมาจาก มือเดียวนะครับคันนี้เป็นมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับเนี่ยหัวน็อตเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไล่มาหัวน็อตแก้มเดิมๆให้ดูนี่นิดนึงสับเนา เดี๋ยวนะผมเปิดดูก่อน เนี่ยลำดับที่1นะครับสำเนารถนะครับ ขอปิดนี้ไว้กันทันไหมปิดทันไหมชื่อคนนะครับลำดับที่1นะครับ รถมือเดียวนะครับรถมือเดียวขออนุญาตเก็บไว้นะครับเป็นเกียร์กระปุกคันนี้นี่นะฮะสำคัญสำคัญเลยนี่ประวัติศูนย์ต่างๆนะเวลาเข้า service ต่างๆนะครับนี่อยู่นี่ เนี่ยเข้าตอนนู้นเข้า 30,000 โลนะครับ นี่อันนี้อีกเท่าไหร่ไอ้นี่ 50,000 โลเนี่ยไล่มาเลยนะประวัติศูนย์เข้ามาตลอดเลยรู้สึกจะมีฝั่งนู้นอีกใบหนึ่งนะครับรู้สึกฝั่งนู้นที่ผมเห็นมารู้สึกจะ85,000มั้งที่เข้ามาล่าสุดนะครับวันนี้ 88,000 โลเองเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะประมาณนี้นะฮะ เม็ดอาร์คนะครับ แกะให้ดูก่อน นะครับนี่เดิมๆนะฮะเม็ดอาร์ครอยซีลนะครับเนี่ยสีรูปเนี่ยจับดูรู้เลยนะครับเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวกันเป็นตับแบบนี้ขออนุญาตแกะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวมันเก็บยากนะเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บนะครับเดี๋ยวพาพี่ๆดูรถก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกทีนึง ไปดูด้านหลังต่อเลยนะครับกระบะนะครับร่องกระบะที่จะต้องดูบางคนมองข้ามจุดนี้ไปตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องดูเหมือนกันนะว่ามีถอดกระบะมาหรือเปล่ากระบะหลุดกระบะลงอะไรหรือเปล่านะครับนี่ก็ดูจากตรงนี้ได้นะครับเม็ดอาร์คนะรอยซีลเนี่ยเดิมๆเส้นตรงๆแบบนี้เม็ดอาร์คไล่ไป สวยๆเลยเห็นไหมตรงๆเนียนกริบเม็ดอาร์คสม่ำเสมอกันแบบนี้ นะครับกระบะเดิมๆนะเนี่ยโป่งล้อซุ้มล้อนะครับเดิมๆหมดไล่เคาะไปได้หมดเลยนะครับด้านหลังคัสซีนะครับดำๆแบบนี้เพิ่มเติมคือมีฝุ่นเพราะยังไม่ได้ล้างนะฮะ เดี๋ยวมุดไปดูใต้ให้ นี่นะครับด้านล่างนะฮะ ก็สวยๆนะครับไม่ได้บุบไม่ได้บุ๋มไม่ได้มีอะไรน่าพิศวงนะฮะจัดว่าสวยเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับโทรมาได้เลยนะฮะ 085-536-6287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการเลยนะฮะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ก็ลอง add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูเรื่องรายละเอียดการออกรถนะครับเรื่องรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะฮะให้ดูสภาพสดๆขนาดนี้แล้วนะครับสบายใจได้นะว่าสดจริงคันนี้นะครับสวยๆโครงสร้างเดิมๆไมล์แค่ 88,000 โลประวัติศูนย์มีให้ด้วยนะครับใบ service ต่างๆมีให้ดูหมดเลยนะฮะไมล์แค่ 88,000 คุณผู้ชมราคาแค่ 479,000 คุ้มมากนะครับผ่อนอยู่แค่ 7,900 เอง นะครับผ่อนแค่ 7,900 เองนะสำหรับอาชีพที่แบบว่า มั่นคงหน่อยนะดอกเบี้ย rate นี้นะครับดอกเบี้ย 2.99 เนี่ยจะได้สำหรับอาชีพที่ เป็นข้าราชการนะครับพนักงานบริษัท แม่ค้าแม่ขายอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะ ยกเว้นอาชีพเดียวนะครับที่จะไม่ได้ดอกเบี้ย rate นี้นั่นคือพนักงานบริษัทที่รับเป็นเงินสด นะครับพนักงานบริษัทที่รับเป็นเงินสดไม่ได้ดอกเบี้ย rate นี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะที่เหลือได้หมดเลยจะอาชีพอะไรก็มานะครับได้ดอกเบี้ย rate นี้หมดเลยจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็มานะครับรับหมดจัดมาได้เลยไฟท้ายเดิมๆนะครับไม่แตกไม่อะไรทั้งสิ้นนะฮะเดี๋ยวเราขัดทำความสะอาดจบนะฮะข้างหลังนี่ ไม่อยากให้ดูเลยนะฮะมันเปื้อนนิดนึงนะมันเปื้อนนิดนึงเพราะว่ารถเนี่ยเพิ่งเข้ามาถึงนะฮะเราก็ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันจอดมาเนาะมันจอดมามันจอดลานประมูลมาอันนี้ก็ต้องขออภัยในความไม่สะอาดนิดนึงนะครับก็อยากจะรีวิวให้ดูก่อนใครนะฮะก็เข้าใจผมนิดนึงนะครับนิดนึง ด้านหลังนะครับแม็กไลเนอร์สวยๆเลยแม็กไลเนอร์ของ Isuzu เดิมๆจากโรงงานนะครับเป็นแม็กไลเนอร์6หูแบบนี้นะครับก็ไม่มีรอยฉีกขาดอะไรนะฮะมีแต่พวกเนี่ยสิ่งสกปรกนิดนึงนะครับนิดนึงเพราะเรายังไม่ได้ล้างนะครับก็ขอแบบถ่ายแบบเร็วๆให้ดูนะเข้าใจกันผมเข้าใจผมนิดนึงนะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมๆร่องกระบะ ขอบกระบะนะครับ เนี่ยเพิ่มเติมคือฝุ่น แค่นั้นเองเดี๋ยวล้างทำความสะอาดเดี๋ยวคันนี้ปรับสภาพเสร็จนะครับจะถ่ายให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเวลาแบบมันมาสะอาดสะอาดเลี่ยมๆแล้วนะครับปรับสภาพเก็บงานอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าใครกลัวจะหลุดมือไปนะครับพี่จริงๆแล้วคนที่เล่นรถเนี่ยจะรู้ดีนะว่าโอเคเห็นแค่นี้รู้เลยว่าโอเครถสดรถเดิมนะฮะ ถ้าชอบจับจองไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าคันนี้ นะฮะไปไวแน่นอนเซลล์เพชรยนต์เนี่ยประมาณ30คนนะครับเดี๋ยวก็มีอีกหลายคนที่มาถ่ายคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับพอมีอีกหลายคนมันก็จะกระจายไปเยอะขึ้นใครที่ดูพี่ๆ FC ช่องผมที่ติดตาม ถ้าพลาดจังหวะนี้ไปนะครับมันก็จะโดนคนอื่นเอาไปก่อนนะครับก็พูดกันตามตรงนะฮะรถเพชรยนต์ออกไวมากนะครับออกไวมาก นะฮะก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครสนใจรีบโทรรีบติดต่อมานะฮะราคานี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับรถเดิมๆอันเนี้ย นะฮะใบ service ศูนย์เนี่ย นะครับเข้ามาล่าสุดที่ 85,000 กิโลนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำของเหลวน้ำมันเครื่องมานะฮะเดี๋ยวไปเปลี่ยนอีกทีตอน 95,000 โลแล้วตอนนี้วิ่งมาแค่ 88,000 โลเท่านั้นเองนะครับแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวออกจากผมไปเนี่ยผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็สบายใจได้นะวิ่งได้อีกยาวๆนะครับเหลี่ยมสันประตูต่างๆเนี่ยคมชัดนะครับไม่มีตำหนิติเตียนอะไรนะครับเม็ดอาร์คกลมคมคมนะครับแผงประตูเดิมๆแดชบอร์ดด้านล่างด้านบนเป็นสีดำนะครับตรงกลางเป็นหนังนะฮะสวยๆเลยกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกมีมาให้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับแต่ยังเป็นพับมืออยู่นะครับกุญแจเป็นบิดสตาร์ทเบาะเป็นเบาะผ้า นะสวยสะอาดไม่มีฉีกขาดนะครับสวยอย่างเดียวแต่ยังไม่สะอาดแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าสวยแล้วก็ไม่มีฉีกขาดนะครับส่วนเรื่องทำความสะอาดเนี่ยเดี๋ยวเราสปาอยู่แล้วนะฮะเราไม่ได้ขายรถตามสภาพนะครับเดี๋ยวเราสปาให้นะครับทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะครับคันนี้มันเพิ่งเข้าอย่างที่ผมบอกนะครับก็ ไม่ว่ากันเนาะไม่ว่ากันนะครับให้เห็นสภาพสดๆแบบนี้เนี่ยแผ่นอีกพลาสติกจะไม่เอาออกเลยนะครับเดิมๆเลยคุณผู้ชมหัวน็อตต่างๆนะครับสภาพเดิมๆเนียนๆ scuff plate นะครับพยายามให้ดูทุกซอกทุกมุมนะจะได้มั่นใจนะครับเวลาเลือกซื้อรถมือสองเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูขึ้นไปบนรถนะครับเดี๋ยวขอหยิบกุญแจนิดนึง กุญแจอยู่ไหนโอเคนะครับกุญแจได้มา2ดอกแบบนี้นะครับอีกดอกหนึ่งยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะได้มา2ดอกกุญแจรีโมทนะครับขึ้นไปบนรถ นะครับ มานะฮะเครื่องเสียงนะครับก็เป็น CD FM AM นะครับได้หมดเลยนะครับ USB AUX อยู่ตรงนี้นะครับแกะออกมาได้นะฮะเดี๋ยวผมไม่แงะแล้วกันนะครับแอร์อนาล็อกปรับได้4ระดับนะครับแอร์ธรรมดาเกียร์กระปุกนะครับเกียร์กระปุก6 speed หัวเกียร์เนียนกริปนะครับไม่สึกไม่หลออะไรหัวเกียร์เนียนๆเลยเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนิดนึงนะครับเสียบกุญแจไปเหยียบคลัตช์ไว้ก่อน เอานะเปิดประตูอยู่ด้วยจะได้ยินเสียงเครื่องเวลาสตาร์ทนะครับ สบายๆนะครับเสียงเครื่องสตาร์ทสบายๆเลยเปิดประตูทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับดูเลขไมล์นะครับเลขไมล์อยู่ด้านล่างนะครับข้างบนเป็นทิปนะออสดูเลขไมล์ข้างล่างนะครับ 88,161 กิโลเมตรคุณผู้ชมเลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะครับสดมากนะครับสดมากเสียงเครื่องยนต์สตาร์ทให้ฟังแล้วเมื่อกี้นี้นะฮะนิ่มๆเลยตอนสตาร์ทเปิดเครื่องอยู่ด้วยเปิดประตูอยู่ด้วยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวไปดูต่อในเรื่องของ โครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันนะครับห้องเครื่องเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงนะครับในสภาพรถเนี่ยที่ยังมาเดิมๆที่เรายังไม่ได้ล้างห้องเครื่อง จะได้เห็นด้วยนะครับว่ามีคราบไหลเยิ้มของน้ำมันของเหลวอะไรหรือเปล่านะครับจะดูง่ายเวลารถที่มันมีฝุ่นนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ อ้าวโอเคครับคุณผู้ชมนะครับมาดูกันต่อในส่วนของเครื่องยนต์นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะมันยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะครับก็จะเห็นฝุ่นบ้างนะครับต้องขออภัยนิดนึงแต่มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ว่าถ้าเรานะครับ ถ้าเครื่องยนต์มันมีคราบไหลเยิ้มของเหลวอะไรออกมาเนี่ยมันจะเห็นชัดๆเลยนะครับเพราะมันจะเป็นคราบเพราะว่าฝุ่นมันเกาะอยู่นะครับอันนี้ดูนะฮะสภาพของห้องเครื่องยนต์นะครับแห้งสนิทนะครับมาร์คโรงงานอยู่ครบถ้วนเลขไมล์แค่ 88,000 โลสดมากคันนี้นะครับ เสียงเครื่องยนต์ดังแบบนี้เลยนะฮะเดินนิ่มๆเดินสะดวกสะดวกสบายๆแบบนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็พร้อมกับดูภาพไปประกอบกันนิดนึงนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับ 1,900 ซีซีดีเซลนะฮะ Blue Power นะครับของ Isuzu DDI 4 สูบแถวเรียงนะครับปั๊มเบรก ABS นะครับมาร์คโรงงานต่างๆอยู่ครบถ้วนนะครับหัวน็อตเดิมๆฝากระโปรงเม็ดอาร์คนะครับไล่มาเลยหัวน็อตเดิมๆนะครับ บางๆแบบนี้ นะฮะไล่เคาะมานะครับด้านบนซีด้านข้างเนี่ยซีลเดิมๆนะครับเอาเล็บจิกเข้าเห็นไหมฮะเป็นรอยเล็บเลยนะครับซีลเดิมๆทั้งเส้นเลยนะครับซีลเดิมโรงงานนะฮะไม่ได้ซ่อมไม่ได้อะไรมานะครับอย่างที่ผมบอกนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับซีลเดิมๆนะครับทั้งเส้นลากมาสติกเกอร์ต่างๆติดอยู่ครบถ้วนหมดนะฮะสติกเกอร์โรงงานนะครับรูกลมๆนะครับไม่บิดไม่เบี้ยวไม่เลี้ยวนะฮะฝั่งนี้นะครับเดิมเหมือนกันนะครับดูก็ต้องดู2ฝั่งนะดูก็ต้องดู2ฝั่งนะครับโครงสร้างรถเดิมๆไล่มานะครับ เนี่ยคานด้านซ้ายนะครับเม็ดอาร์คเนี่ยไล่มาเลยเรียงตัวกันเป็นตับมาเลยสวยๆเลยคุณผู้ชมแผ่นเพจหมุดเดิมนะครับไม่เคยโดนแกะไม่ลอกไม่ถลอกนะครับแผ่นเพจเดิมๆแบบนี้สวยๆเลยคุณผู้ชมคันนี้นะฮะ 479,000 นะครับรถใหม่แค่ 80,000 กระบะแคปนะฮะและไม่ได้ใช่ปีต่ำๆนะครับปี 17.18 นะครับปีสูงด้วยนะรถแค่5ปี6ปีเท่านั้น ขออภัยนิดนึงนะคุณผู้ชมเสียงมอไซค์แถวนี้แซดกันเหลือเกินนะครับดูต่อนะครับ คานด้านขวานะครับเดิมๆไม่คดไม่งอเม็ดอาร์คไล่มานะครับ นี่เลย ประมาณนี้นะครับในส่วนของหน้าห้องเครื่องนะฮะก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆท่านไหนที่มองหารถกระบะแคปนะครับยกสูงเกียร์กระปุกนะไว้ใช้งานและได้เป็นรถสีขาวคันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเลขไมล์มันแค่ 88,000 โลนะครับแล้วราคาไม่แรงนะราคา 479,000 พูดง่ายๆคือ พูดตามตรงนะราคารถอัลติสอ่ะคุณผู้ชมอัลติสมือสองอ่ะประมาณ 470,000 ทุกวันนี้นะครับผ่อนเท่าอัลติสเลยนะครับผ่อนเท่ารถเก๋งเลยแต่เราได้รถกระบะแคปยกสูงนะครับเลขไมล์แค่ 88,000 โลไปใช้งานนะครับผ่อน 7,900 บาทนะผ่อนเหมือนกับรถเก๋งเลยนะถ้าไม่โดนคันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาคันไหนให้ชมแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าสดจริงนะฮะใครสนใจรีบโทรมารีบติดต่อมานะครับคันนี้ยังอยู่ผมถ่ายคลิปวันที่ 7 มิถุนายนนะครับ 7 มิถุนายนวันนี้ยังไม่ติดจองนะครับเพิ่งเข้ามาเหมือนกันรถเพิ่งเข้ามายังไม่มีเจ้า เข้าเจ้าของนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจรีบโทรมาด่วนนะครับที่เบอร์ 085-536-6287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะฮะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ก็ลอง add ไลน์กันเข้ามาสอบถามเรื่องรายละเอียดดูนะครับรีบด่วนเลยรีบด่วนเลยนะครับเลขไมล์น้อยๆราคาถูกๆผ่อน 7,900 ไม่มีแล้วมีคันสุดท้ายแล้วนะครับบอกเลยว่ามีคันสุดท้ายแล้วนะฮะปกติราคานี้นะครับจะได้พวกตระกูล 2.5Z นะครับปี 13 ปี 14 พวกนี้นะครับวันนี้ได้ปี 17 นะฮะรถสดๆแบบนี้เลยให้ดูสดๆนะฮะจะได้รู้ว่าแบบรถไม่ได้โดนมาไม่ได้ทำมานะครับดูสภาพสดๆไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับสนใจรีบโทรมาเลยนะครับ 0855366287 ผมบิวเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ